สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ พบกันคือเก่าครับนะ คลิปนี้กลับบ้านกันแล้ว เอา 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 เล่นกันเนาะ เอา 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 น้องน้อยครับ งัวกับพ่อพันธุ์ครับ เอา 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 ไป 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 เฮ้ย ตัวไหน ตัวไหนอีกวัน ผูกคอแดงนี่บ่ เฮ้ย โอ้ พุ่นบ่ เฮ้ย ว่าพุ่นก็มาครับพุ่น ผู้ใดแน่ทางพุ่น นี่แม่ก้อมครับ แม่ก้อมแม่ย้อยครับ พ่อหมี พ่อเตี้ย พ่อฤทธิ์ครับทางพุ่น แม่น้อมเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นแม่ดอนนำเนาะ ส่วนของพ่อพันธุ์ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ครับ SanMinifarm ครับ เอาตอนนั้นก็มี แต่ทางล่างมีของแม่ปอฉลอมครับ แม่เหลียวครับนะ เอา ลืมเลย ลงพ่อพันธุ์ครับเนี่ย นี่ครับ มาก่อนเนี่ย ของแม่ทรงครับ พ่องบครับ ลูกบ่เอาเลยครับ แม่นำก่อนหมู่ครับ ปุ้น นั่งท้ายนี่นะครับนะ นั่งท้ายเทิงรถนี่ เบิ่งบรรยากาศวิวงัวกลับบ้านครับมื้อนี้ เอาจะเอาลงมื้อนี้แหละครับนะ คลิปก่อนหน้าก็เอาไว้ก่อนครับเนาะ โอ้ย ผู้ใดแล่นในทุ่งพุ่น พ่อพันธุ์เนาะพุ่น ปุ้น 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 เอ้ย พุ่นครับ เอ้ย นี่ก็ของพ่อทรง พ่องบครับ แม่ทรงครับนะ ผู้ซอยทรง นี่ครับ บ่ได้เกี่ยวครับ ไล่เร็วๆ เป็นหยังคนมีลูกกัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เสีย ถือยังไม่เสีย บ่น้อยได้ล่ะ บ่ตัวน้อย
ม่านลูกได้นี่ ม่านลูกได้นี่
ม่าน
เออ น้อยๆ นี่ม่านได้นี่
เอาน้อยๆ ก็สิม่านได้ตัวเนาะ
เออ
บ่ได้เกี่ยวได้ก็น้อยกับใหญ่ เออ ไอ้แท่งถือก
เออ หัวหล่ออะ
บ่ได้แท่งนำเขาสิละ แท่งแต่เอียนเนาะ แท่งแต่เอียนเขา
เออ แท่งเอียนเอา
เออ
นี่ป้าตานี่แม่มีคนซื้อบ่ปีนี้
โอ้ย คือสิหอมแท้
เอาไปขังไว้จัก 10 มื้อพู้นแหล้ว
โอ้ย ค่อยลงซุมื้อแหม สิกล้าแทงเอียนบ่ ว่าคือจั่งใด เราพัน มาเอาลูกมัน ลูกมันนอนในถุง พ่อพันครับ เออ เขาเอาลูกเขา นี่ก็พ่อพันครับ วันนี้ฟาร์มต่อมาครับนะ พ่อพันไปหมุนปองนั่นครับนะ สุดซ่าก็มีครับนะ บุญโฮม ตามมาด้วยนาดางพร้อมบุญครับ อึ่งเผาซาสุดแล้วก็เอาขาเตะกันอีกแล้วครับนะ ก่อนค่ำเฮาเนาะ ถือว่าสดขึ้นมาแน่อยู่ครับนะ ขัง 3 ปล่อย 2 ครับ มาเร็ว ขัง 3 วันปล่อย 2 วันครับนะ เราจะปล่อยเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับนะ ออกมาเบิ่งเอาแล้วครับ เดี๋ยวเราลองป้อนหญ้าเรื่อยๆครับเนาะ ซื้อนมมาป้อนแล้วครับ เพิ่นบ่กินครับเนาะ กอกจนเหย้าครับนะ จะลองมื้ออื่นถ้าว่างก็จะลองกอกใหม่ครับ โอ้ ตาลอยๆนี่ครับ ของไผนี่ ของ โอ้ ใหม่ๆนะครับ ของแม่ดอนครับนี่ ใหม่ๆเลยครับ เพิ่งได้วันที่ 2 ครับ โอ้ มื้อที่ 2 แล่นกุนๆครับ ของเขาแท้ครับนะ ได้ 2 มื้อนะครับนะ แม่ใหม่นำครับเนาะ ลูกแรกครับเนาะ ลูกแรก ลองมื้อแรกคุณพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์อีกล็อตครับนะ แล้วท่านหมด ทั้งพ่อพันธุ์ผมมานี่ครับเนี่ย นี่พ่อพันธุ์ นี่ก็พ่อพันธุ์ครับนะ นี่เพิ่นไปเอาลูกเพิ่นมาเอาอยู่ข้างล่างครับนะ นี่ครับ ปีที่แล้วลูกเพิ่นตายนะครับ ตกสานะครับตัวนี้เนาะ ปีนี้ก็ได้ใหม่ตัวผู้ครับนะ ปีที่แล้วตัวเมียนะครับ ออกอยู่ป่า นี่ก็พ่อพันธุ์ลายเสือครับตัวเดียวนะครับนะ แม่เพิ่นก็ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือตัวเดียวครับ ยังต่อมาเนี่ยบ่ทันเห็นลายเสืออีกครับนะ มีตัวผู้ตัวหนึ่ง ผมก็ขายไปนะ จะปล่อยแล้ว แม่ก้อมครับตัวนี้ เหมยครับ ตามมาด้วยนี่ครับ นี่ลูกเพิ่นครับนะ โน่นครับนะ แม่ก้อมครับ ก้อมเหมือนกันครับนี่ ก้อมเป็นยายก้อมครับนะ แม่ยายก้อมนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ พ่อพี่ไม้นะครับนี่ แล้วก็น้องครับ รัชชานนท์ครับ รัชชานนท์เรามาแล้วครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ รัชชานนท์ อื้อหือ <laughs> มียกโป้งด้วยครับ ยกโป้งให้ด้วยนะครับนะ เอานะครับ ของผู้ใดครับ ของแม่เหลียวครับ ของแม่เหลียวบ่ไปนะหมู่พี่ เข้าทางมันครับ เข้าทางครับ ไปครับ แม่เหลียวเนี่ยชอบผีกออกข้างทางครับนะ บ่เข้าพวก ไอ้ ไป ของแม่ก้อนครับเนี่ย เฮ้ย ไล่ไปแล้วครับเนาะ พอพันยังอยู่ครับ พอตัวผู้ครับ นี่ แม่ย่อยครับ นี่พ่อฤทธิ์ครับใกล้ๆ นี่ ปีกว่าได้ลูกเลยครับ ลูกตัวที่ 5 แล้วว่าซั่นครับเนาะ เนี่ย ลูกเพิ่นตัวใดล่ะ บ่ทันเห็น ลูกเพิ่นน่าจะเป็นตัวนี้มั้งครับเนี่ย บ่แม่นครับ ครับเนาะ เอาละ นี่นะครับเนาะ ทีมงานนี่นะ ทีมงานเสียงดังครับ มีหยังครับนะ เกิดหยังขึ้นครับ
อันจอดรถ ขี่รถไปจอดไว้ก็มาไล่เอางัวไปทางหน้า
เขาต้อมไว้เป็นหมู่เป็นหมู่
บ่เอาไปไว้แล้ว บัดนี้ก็กลับมา งัวมันก็มาอยู่ไห้คือเก่า
เออ ก็ต้อมไว้เป็นหมู่เป็นหมู่ เทื่อละล็อกละล็อก
นี่มันลงมาข้างหลังคือเก่า
เออ บ่เป็นหยัง งัวคนอื่น บ่เป็นหยัง งัวคนอื่นแตกซะมัน ต้อมงัวเจ้าของไว้ก่อน เอา
ไว้แล้วน้ำหมู่มันแล้ว บัดนี้ซุ่มแม่ลูกอ่อนมันก็บ่ย่าง เขาลงมาอยู่
ก็ว่าฮ้องเบ้เขาโรงพยาบาล
เออ เขา 2 วันแล้ว
ตี ครับเนาะ
แห้งเกือบ แห้งขึ้นมา หิวเหล้า
หิวเหล้าก็เอาเหล้าตัวเนาะ พอหมีเอาไปหอบเฟืองครับ เอาเฟืองใส่รถเสยแล้ว พอหมีไปหาเอียน หอบเฟืองครับนี่ เพิ่นบ่เอาแล้วครับเนาะ อัดหมดแล้วก็เพิ่นก็เก็บไปเลยครับ เป็นคนที่มันครับพอหมี เอาไปพู้นแล้ว ขี่ไปจักหน่อยครับ เดี๋ยวนี้ฟางมาอยู่ด้านหน้านะครับ งูอัดกันไปนะครับเนาะ แล้วก็จังใดนี่ มาอีกแล้วครับพ่อพันธุ์ครับ เอาเด็กน้อยมาอ้างครับ บ่ไล่งัวครับเนาะ มานั่งเสยอยู่นี่ เสย มาเตี้ยต่อยบักท่านเสยครับ งัวจักอยู่ไส
มาเบิดบ่งัวน้อยนี่
มันไปหับอยู่บ่แม่นบ่ อยู่นั่น แม่แดงๆ ใหญ่ๆ ลงไปหับอยู่ข้างล่างบ่
ยังว่ามันมาอยู่นี่แหละ ว่างนี่เฮาก็เข้าไปเมือ เฮาก็ไปนา
มันนอนอยู่นี่นะ ก็จะเห็นมันไปละมาในถุง มองทำไมครับ แม่ไปไหนครับ อยู่กับใครเนี่ยครับ รู้จักไหมครับเนี่ย เห็นไปแทงเอียนอยู่ครับ ได้ปะครับ แทงเอียนครับ
เอาไปแทงนี่เขาเดียวได้สี่ตัว
อยู่ไส
นั่นล่ะ
ที่บ้านนะ
เข้าหมดไหม
บนไหน
นี่แหละนายหน่อม
อุ้ย
ไซหน่อมเนี่ย
บ่เป็นควายบ่
บ่ฮู้แล้ว เขาไปจิ้มเขาเดียวได้สี่ตัว
สี่ตัวอยู่ มันมีกินควายบ่
บ่ฮู้แล้ว
มาเหมือนจะมาพ่อเตี้ยเด้ ได้บ่เอียน เออ แทงอ้อมสานะ โอ้ แทงข้างเดียว เออ เห็นแต่รถสีน้ำเงินจอดเสื้อฟ้าปิ้วแบบแบบอยู่
ฮะ
อยู่สาน่ะเอ็นพุ่น
ไป
ดี
ไปฮอดพุ่นน่ะ
เออ ไปแทงถุงกำเล่สองตัวมาอันจ้าอันเรื่อยๆ ได้ตัวเดียว โอ้ แทงอ้อมคลองอยู่กับบ่ได้ บ่ได้เมื่อซื้อ ออกมาใหม่
เออ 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 งัวเฮาฮะ
ฮะ เออ น้ำหัวตะบกเลยล่ะ นี่ครับนะ เอาผ่านมาแล้วนี่เดี๋ยวมันได้มาอยู่ครับนี่ลูก มันมาแล้วแหม อีหยังมันมาแล้วแหม หือ มันมาแล้วแหม อีหยังมาแล้วแหม
ว่าสิออกมาแทงเอ็น มันยามเว็น กินเหล้าสวนเขางัวขวดน้อยเดียว
ของผู้ใด
มาบ่ได้เลย
ของผู้ใด เอาล่ำ
ของไอ้สายนนท์
โอ้
ออกลูกเมื่อวานคืน
เลยสวนเขา
เออ
เฮ้ย
ไอ้ล่ะ อยู่ไสล่ะ น้อยๆ แน่ๆ นี่
มันอยู่นำก้นตัว มันเลยไปนำหมู่แล้ว มาปล่อยสายให้มันไปพุ่น
สิปล่อยไปแม่นนำหมู่อยู่นี่
แม่นหยังมันใหญ่แล้ว
เข้าสวนของหมู่
ฮะ
แล้วเข้าสวนอยู่หั่น
สวนอยู่ไส สวนอยู่ไส
นี่ล่ะ สวนอยู่นี่ล่ะ
นี่นะ
เออ
เขามีสวนหยัง เขาปลูกหยัง
บ่ฮู้แล้ว เขาปลูกของ
โอ้ สวนพุ่น
นี่ไหม มองนี่ไหม
สานี่นะ
นี่ไหม ทางไว้เลี้ยวบ้านสูงนี่แหมเลย
สาตะหำ
เออ หำก้ม
แล้วเขาปลูกหยัง
บ่ฮู้คือ
เขาบ่ล้อมไว้บ่หัว
เพราะว่าเขาล้อมอยู่มัน
คือสิบุกเขาได้ เออ เรากินหญ้าเขาหมดบ่
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> มันสิบุกเขาได้ มันอาจสิควายมัน อันนี้ลวงอยู่บ่เซา
ไอ้ล่ะแน่ๆ งัวหน่อย
ก็นั่นเด้ก็มาเรื่อยๆ พุ่นข้างหลังแม่นบ่ หมู่น้อยๆ ขาวๆ กันนี่นั่น นั่นเด้ นั่นเด้ เฮ้ย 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 ไปครับ อีกล็อตหนึ่งครับนะ
มองเว้นบ่เห็น
มันไปนำพูน มาแต่พูน ไปนำซุ่มคลอง เอาไปอยู่นำงัวพญาศักดิ์
มองเว้นบ่เห็นนั่นมันกลับมาแล้ว
เออ มันมาพร้อมงัวผมนี่ล่ะ มันอยู่นี่เอง พวกมันป่าเนี่ย นี่ พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ป่าเราไม่ได้เรื่องครับ เฝ้าเฉยๆ ครับ ขึ้นก็ไม่ได้ ให้เฝ้าเขาเฉยๆ ทั้งวี่ทั้งวันครับ ตัวเล็กๆ เขาขึ้นแทนครับ นะครับ อีกล็อตหนึ่งครับ ล็อตสุดท้ายแล้วครับ พอมีก็มาเรียบร้อย ขนเฟืองเรียบร้อยครับนะ ก็จะจัดให้จักหน่อยครับ คลิปงัวยาวๆ จักหน่อย ยาวๆ ใหญ่ๆ เนาะ คลิปยาวๆ ใหญ่ๆ เนาะ เฮ้ย บ่ตื่นนะ ฮะ ว่าอยู่ทางพุ่น ว่าจักแม่นบ่แม่น สิแม่นอยู่ติ
นั่นเด้หมู่นั่น
สิแม่นอยู่นั่นล่ะ มันกินอยู่รอๆ คลอง เออ มันกินอยู่หลัง ว่ามันออกจากหมู่เลี้ยวไปทางพุ่นละ หลังโรงเรียนมันโนนสูง ว่างเว้นนั่น เออ มันไปซั่นก็ว่างัวพ่อใหญ่ทรายว่าบอกพ่อใหญ่เดชอยู่ สิแม่นอีหลี เราลงไปถามอยู่ ให้เราขี่ซาเล้งไป ไปครับ
ซาเล้งไปฮอดนั่นแล้วก็สิโค้งไปทางไหน
ตัดลงไปนั่น ตัดลงหน้า
คนก็สิกลับมาทางที่คือเก่า
บ่กลับ
คนนะ ไปคน
คนก็ขี่ขึ้นไปถนนพุ่นแล้ว เอาอย่างนี้พอทำนี่ครับ ไล่งัวครับบัดนี้ เอาจัดเต็มๆ ครับ
ขี่ไล่ทั่วเลย
กินลูกเขาบ่ อ่ะ พอทำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ